สวัสดีค่ะแม่แม่หมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะว่าเส้นดำกลางหน้าท้องคืออะไรแล้วจะหายไปไหมหลังคลอดนะคะ รับรองคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะ วันนี้ก็มาฟังความรู้คนท้องเหมือนเดิม มีแม่ๆหลายคนนะคะ สงสัยนะว่าพอตั้งท้องเนี่ยก็จะมีเส้นดำกลางหน้าท้องชัดเจนขึ้นมานะคะ แล้วเส้นดำเนี้ยคืออะไรแล้วจะหายไปไหม วันนี้หมอหน่อยก็เลยจะมาตอบคำถามนี้นะคะ เส้นดำกลางหน้าท้องนะคะ เกิดจากการที่เวลาที่เราตั้งท้องเนี่ยร่างกายของเราก็จะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนมากขึ้นนะสองฮอร์โมนนี้จะไปกระตุ้นให้เมลาโนไซต์นะคะ สร้างเมลาโทนินมากขึ้น ดังนั้นหลาย ๆ บริเวณของร่างกายนะคะ ของคุณแม่ก็จะสีคล้ำขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เส้นดำกลางหน้าท้องของคุณแม่นะคะ ที่จริง ๆ แล้วมีจางๆอยู่แล้ว แต่พอตั้งท้องขึ้นมามันก็เด่นชัดขึ้นมานะคะ เป็นสีเส้นสีดำกลางหน้าท้องที่ชัดเจนขึ้นเนาะหรือว่าบริเวณหัวนมนะคะของคุณแม่เองนะคะ ก็จะสีคล้ำขึ้นจากการสร้างของเมลาโนไซต์นะคะ หรือบางคนนะคะถ้ามีกระหรือว่ารอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ก็จะสีชัดขึ้นคล้ำขึ้นนะคะ ในช่วงที่ตั้งท้องเหมือนกัน ก็คือเกิดจากการทำงานของตัวเมลาโนไซต์ในช่วงที่ตั้งท้องเนี่ยแหละค่ะ
Okay.
ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนนะคะ จะมีเส้นจางๆบริเวณกลางหน้าท้องอยู่แล้วนะคะ เส้นนั้นเราจะเรียกว่า linea alba นะคะ แต่ว่าพอในช่วงที่ตั้งท้องนะคะ เส้นดำเนี้ยก็จะชัดเจนขึ้น เราจะเรียกมันว่า linea nigra นะคะ ซึ่งเส้นนี้ก็จะเด่นชัดไปตลอดการตั้งครรภ์แล้วก็จะเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ 2 ของการตั้งครรภ์ค่ะ เส้นดำกลางหน้าท้องเนี้ยน่ากังวลหรือเปล่านะ เส้นดำกลางหน้าท้องเนี่ยจะพบแค่ช่วงตั้งครรภ์เป็นหลักนะคะ พอหลังจากที่เราคลอดเนี่ยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนลดลงนะคะ เส้นดำนี้ก็จะจางหายไปเองนะคะ แล้วก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนช่วงก่อนที่จะตั้งท้องนะคะ หลายคนนะคะตั้งข้อสังเกตนะว่าเส้นดำกลางหน้าท้องเนี่ยสามารถที่จะบอกเพศลูกได้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเส้นดำกลางหน้าท้องขึ้นมาสูงไม่เกินสะดือ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าอาจจะเป็นเพศหญิง แต่ถ้าเลยสะดือขึ้นมาอาจจะเป็นเพศชายนะคะ ซึ่งยังไม่มีงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมาเนาะแม่ๆอาจจะไปลองสังเกตดูได้นะคะว่าเส้นดำกลางหน้าท้องของตัวเองเนี่ยต่ำกว่าสะดือหรือว่าสูงกว่าสะดือค่ะ
Okay.
แล้วจะมีทางไหนที่ช่วยป้องกันเส้นดำกลางหน้าท้องนี้หรือเปล่านะคะ เส้นดำกลางหน้าท้องนี้อย่างที่บอกเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนช่วงตั้งครรภ์นะคะ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะป้องกันมันไม่ให้มันมีได้นะคะ แต่เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มันสีเข้มจัดๆหรือว่าเกิด ไปจนถึงช่วงหลังคลอดได้นะคะ นั่นก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงแดดโดยตรงบริเวณหน้าท้องนะคะ โดยถ้าสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนที่จะใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าต้องเปิดพุงนะคะ แนะนำให้ทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันแสงแดดก่อนเสมอนะ เพราะว่าแสงแดดจะไปกระตุ้นให้รอยดำชัดเจนขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มีงานวิจัยนะคะ พบความสัมพันธ์นะคะ ก็คือโฟเลตนั่นเอง ก็คือถ้าสมมติใครที่มีภาวะขาดโฟเลตเนี่ยค่ะ ก็มีความเสี่ยงที่จะมีรอยดำชัดเจนขึ้น แล้วอาจจะไม่หายไปหลังการตั้งท้องนะคะ ดังนั้นในช่วงที่ตั้งท้องนะคะ คุณแม่ควรจะทาน folic acid ให้เพียงพอ รวมถึงทานอาหารที่มีโฟเลตเยอะขึ้นด้วยนะคะ เพื่อป้องกันภาวะ รอยดำหลังการคลอดค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะ ก็คือเส้นดำกลางหน้าท้องเนี่ยจะเจอได้ในผู้หญิงตั้งครรภ์แทบทุกคนเลย ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องน่ากังวลใจอะไรนะคะ จะหายไปเองหลังคลอดนะคะ คุณแม่นะคะก็ดูแลผิวพรรณของตัวเองตามปกติกินให้ดีนะคะ ควบคุมน้ำหนักให้ได้เกณฑ์มาตรฐานนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทุกคนนะคะหวังว่าวันนี้คุณแม่คงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะ แล้วมาติดตามกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวเอาเรื่องดีๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ แล้วมาติดตามกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย